เบรกนี้เรามาเริ่มด้วยความสำเร็จในการจัดงานใหญ่ที่โคราชเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ พูดถึงงาน MONEY EXPO โคราช
ค่ะ
2023 นั่นเองนะคะล่าสุดรายงานมาว่ายอดธุรกรรมค่ะทะลุเป้ามากถึง 7.2 พันล้านบาทเลยค่ะ นางสาวภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน MONEY EXPO เปิดเผยนะคะว่าการจัดงานมหกรรมการเงินโคราช ครั้งที่ 17 MONEY EXPO 2023 โคราช ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Green Finance for Green Living ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราช จังหวัดนครราชสีมา มีประชาชน ผู้ประกอบการธุรกิจสนใจเข้ามาเลือกใช้บริการทางการเงิน และการลงทุนอย่างคึกคักเลยค่ะ ส่งผลให้มียอดธุรกรรมในรูปแบบของออฟไลน์และออนไลน์ ตลอดทั้ง 3 วันกว่า 7,200 ล้านบาท จากผู้สมัครใช้บริการกว่า 13,800 รายค่ะสำหรับยอดธุรกรรมที่สูงที่สุดนะคะ อันดับหนึ่งก็คือ สินเชื่อบ้านและรีไฟแนนซ์บ้าน รวมวงเงินกู้กว่า 3,020 ล้านบาทค่ะ ตามมาด้วยสินเชื่อ SME ยอดเงินกู้วงเงินรวมกว่า 1,650 ล้านบาท และผลิตภัณฑ์ด้านการออมและการลงทุนนะคะ ประกันชีวิตประกันภัย Bank Assurance กว่า 1,320 ล้านบาท และอันดับ 4 ค่ะ เงินฝากและสลากออมทรัพย์ วงเงินกว่า 430 ล้านบาท บริการอื่นๆนะคะก็จะมีผู้ยื่นขอกู้ สินเชื่อส่วนบุคคลกว่า 1,010 ราย วงเงินกว่า 280 ล้านบาท และมีผู้สมัครใช้บัตรเครดิต 4,370 ราย รวมวงเงินกว่า 210 ล้านบาทค่ะ การจัดงานมหกรรมการเงินในภูมิภาคครั้งต่อไปนะคะที่ระยองครั้งที่ 5 MONEY EXPO 2023 ระยอง จัดกัน 8-10 กันยายนนี้ค่ะ ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองค่ะ
การจัดงานครั้งต่อไปนะคะ ชาวระยองแล้วก็พื้นที่ภาคตะวันออกห้ามพลาดเลยนะคะ มีโปรโมชั่นแคมเปญเด็ดๆไปฝากกันแน่นอนแล้วค่ะ